ดอกกระเจียวของเราที่ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆนะคะ วันนี้ก็วันที่ สิบแปด เมษายน วันนี้ก็จะมากับลูกสาวเหมือนเดิมนะคะ อากาศ ร้อนนะคะ แล้วก็แห้งแล้งมาก ตั้งแต่เข้ามา ตั้งแต่มกรานะคะ จนถึงเมษาฝนเพิ่งจะตกไปสองครั้ง อากาศค่อนข้างที่จะร้อนแล้วก็ แรงมากนะคะ กระเจียวก็จะเริ่มดอกเล็กแล้ว สำหรับใครที่เข้ามารับชมนะคะ ยังไม่กดติดตามเลยก็ฝากกดติดตามช่องเล็กๆด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในป่านะคะ บรรยากาศช่วงนี้แห้งแล้งฝนไม่ตก ดอกกระเจียวก็จะดอกเล็กกว่าเดิมนะคะ กว่าช่วงที่ผ่านมาที่แบงเคยลงคลิปวิดีโอ สังเกตดูใบไม้นะคะ เริ่มเหี่ยว กระเจียวขาวหนึ่งดอกนะคะ ช่วงนี้ ดอกขนาดนี้คือใหญ่สุดแล้วนะคะ กระเจียวขาวอีกหนึ่งดอกนะคะ ดอกนี้ใหญ่สุด หนึ่งดอกค่ะ กระเจียวขาว กระเจียวขาวอีกหนึ่งดอก ดอกไม่ใหญ่ ช่วงนี้กระเจียวก็จะมีแต่ดอกแค่นี้นะคะ อีกหนึ่งดอก จะมีแต่กระเจียวดอกเล็กๆเลย หนึ่งดอกค่ะ อันนี้จะเป็นดอกตูม กระเจียวขาว อีกหนึ่งดอก นี่ดอกตูม กระเจียวขาวนะคะ เดินไปเรื่อยๆก็พอจะได้เก็บอยู่ อีกหนึ่งดอกค่ะ นี่ก็ดอกใหญ่ กระเจียวขาวอีกหนึ่งดอกนะคะ ถึงว่าจะแล้งไม่มีฝนนะคะ แต่ก็ หาได้อยู่นะคะ ตอนนี้เราก็จะล้างดอกกระเจียวนะคะ เพราะว่า เอ่อ เราไม่ได้ล้าง เราไม่ได้ให้ดูตอนที่อยู่ ในป่านะคะ เพราะว่า อากาศมันร้อนเราก็เลยรีบกลับเข้ามา นี่ก็จะเป็นวิธีการล้างนะคะ ลูกสาวก็จะล้างดอกกระเจียว นี่ก็จะเป็นดอกกระเจียวที่เราล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นไร
หาตอนนั้นต้องตัว
สำหรับวันนี้แวนก็จบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่า เราก็ได้กลับบ้านมาล้างดอกกระเจียวแล้ว ดอกกระเจียวถ้าล้างเสร็จนะคะ มีอยู่ในกะละมังด้วยแล้วก็ในตะกร้านะคะ ก็จะได้ประมาณเกือบเต็มตะกร้านะคะ สามคน ผลงานวันนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ใครที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดติดตามช่องเล็กๆของเวนด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ